ต้องสัมภาษณ์ลูกค้าให้หน่อยดิ
<laughs> ไม่ต้องสัมภาษณ์อะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับทางช่องวินัยสุทธินะฮะ วันนี้ก็มาบ้าน หนองบัวนะครับผม ตำบลหนองใหญ่ อำเภอ สตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ก็มานะครับ มาในงานฌาปนกิจนะครับผม ก็มาตามติด หน่วยหนังของกมลพรภาพยนตร์นะครับ กมลพรภาพยนตร์มาจัดฉาย งานฌาปนกิจในวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้พาพี่น้องมารับชมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของกมลพรภาพยนตร์ ก็อาจมีหลายคลิปนะครับที่ แอดมินได้ลงนะครับกับกมลพรภาพยนตร์นะครับวันนี้ก็สถานที่ นี่นะครับตามนี้ก็น่าจะเป็นศาลากลาง หมู่บ้านนะครับ จะเป็นศาลากลางหมู่บ้าน สถานที่วันนี้ก็ พื้นปูนนะครับ พอดีเลย พื้นปูน วันนี้ทีมงานลงจอนะครับ ดูคร่าวๆเหมือนจะ น่าจะสิบเมตรหรือไม่สิบสองเมตรนะครับแล้วแต่นะครับผม ไม่รู้ว่าทีมงานจะลงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เมตรห้าสิบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ อืม นะฮะตามนี้สิบเมตร เดาๆนะครับ <laughs> นับลงตู้นะครับอันนี้ก็ลงข้างละแปดใบนะฮะทุกทีก็น่าจะเยอะกว่านี้น่าจะเป็น ชุดเล็ก นะครับผมแต่ชุดใหญ่ตู้จะเยอะกว่านี้อันนี้แค่แปดใบนะครับ ผ่อนครับก็นี่ตามนี้นะครับผมผ่อนก็หนึ่งสองข้างละหกข้างละหกครับผม ผ่อน เมื่อกี้ก็ลองไป คู่หนึ่งนะครับผมสงสัยก็ทางเจ้าภาพ ทางเจ้าภาพสงสัยจะ เริ่มพิธีการนะครับ แล้วก็ ให้หน่วยของกมลพรภาพยนตร์ได้หยุด นะครับ
เอาเครื่องเสียงของ
นะครับผมได้ยินละ
ซูเปอร์หนังอ่ะ
นี่นะครับอุปกรณ์
ลองเสียงได้
อ๋อให้หนังลองเสียงแล้วครับผม <laughs> เรารีบถ่ายดีกว่า <laughs> นี่ฮะ เรามาชมกันต่อนะครับเมื่อกี้ก็เป็นเพลง ทางหน่วยหนังก็เปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องหยุดชะงักไปสักครู่นะครับ เอามาชมกันต่อนะครับตอนนี้ ทีมงานของกมลพรภาพยนตร์ ก็ลองเสียงนะครับเปิดเสียงด้วยเพลงกันตรึมนะครับเพลงพื้นบ้าน อันนี้ก็เด้งดึงของเจ้าไหนไม่รู้นะครับเด็กกำลังสนุกสนานนะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศทั่วไปนะ ในสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะ วันนี้ก็มาตามกมลพรภาพยนตร์นะครับ ก็มาจัดฉายในงาน ฌาปนกิจนะครับงานฌาปนกิจศพ มาด้านหลังเลยนะ อีกรอบหนึ่ง โอ้ระบบตู้ น่าจะเอามาหมดนะครับแต่ว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่ได้ถามเจ้าของนะ อันนี้บริเวณครับผม เปิดเสียงอยู่ฮะ วันนี้ลงตู้ข้างละแปดใบ ก็ใบละสองดอกนะครับ โอ้โซนนี้ครับ เหตุกระแทกข้าง
ถอยหลังเนียงเอ้ย
ไม่เรา
แต่อ้อยถอยหลังถอยนอจึง ไม่ไม่ แต่ถอยหลังถ้าถอยจึงโจบาย ถอยจึงขน้อยประเด็นโจเพชรนั้นจุยบานถอยจึงนอ
โอ้ อ่าไม่ฝนจะมาแล้วไม่ฝนจะมาแล้ว <laughs> สงสัยซื้อให้หญิงอ่ะ <laughs> สงสัยซื้อให้หญิงกินอ่าสวัสดีครับซอกเรามันอยู่หนังซอกเราฮะฮะ ไหน อ่ะ อืม เปิดอย่างยาวนานๆโอ้ สงสัยกำลัง ติดตั้ง เครื่องฉายนะครับ จัดไปจัดไปครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมตะวันจะตกดินแล้ว ระบบเสียง power ครับ รังสรรค์ซาวนะครับ ระบบเสียงรังสรรค์ซาว <laughs> รังสรรค์ซาวรับหนึ่งสองสามสี่ห้าแท่นนะครับนะนี่อีกแท่นหนึ่ง โอ้หลายแท่นครับโปรยูโรเทคก็อีกแท่นหนึ่ง
ลา
เอ็น ดี พี อี
ចាស់លោកអើយ ចាស់ តានាងថាចាស់បាន
อีกแท่นโอ้ สวยงามมาก
ចាស់មនុស្សថោកែថាចាណចងមូ
กมลพรภาพยนตร์นะครับผม
ចាស់យ៉ាងបងចាស់
อ๋อของเด็กเล่นเยอะ
មាន ចាស់ កតចាស់អត់លោកកាំងងងចាស់មាន ចាស់
บรรยากาศทั่วไป
កតចាស់អត់លោកកាំងងង
บ้านเจ้าภาพอยู่ทางโน้นนะครับบ้านเจ้าภาพอยู่ทางโน้น
យ៉ាង បង ចាស់
บ้านเจ้าภาพ
ខ្ញុំ ដ៏មានក្របយប់អាត្រៀតមិនភ្លេចបញ្ជូនអាចថ្ងៃបងយប់មួយអាត្រៀតមិនភ្លេចបញ្ជូនចូលអាចមួយថ្ងៃ។
ฟังสาวเสียงของกมลพรนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่องวินัยสุทธิด้วยนะครับผมสวัสดีครับ